ตอนนี้คณะของเราก็เดินทางมาถึงวัดราชบูรณะกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปถวายพระไตรปิฎกและพระธาตุกันค่ะ วัดราชบูรณะราชวรวิหาร เป็นวัดเก่าแก่ เดิมชื่อวัดเลียบ ตั้งอยู่เชิงสะพานพระพุทธยอดฟ้าฝั่งกรุงเทพ สร้างตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายโดยพ่อค้าชาวจีน วัดนี้เป็นวัดหนึ่งตามธรรมเนียมประเพณีโบราณที่ว่า ในราชธานีจะต้องมีวัดเอกประจำเมืองสำคัญสามวัด คือวัดมหาธาตุ วัดราชบูรณะ และวัดราชประดิษฐ์ ภายในพระอุโบสถวัดราชบูรณะนะคะ ก็จะมีพระประธานคือพระพุทธมหาราช และมีอีกสององค์ด้านข้างคือพระพุทธมหาโชค และพระพุทธมหาชัย ซึ่งก็เป็นพระพุทธรูปที่มีความงดงามอีกแห่งหนึ่งค่ะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามิ
ธัมมังอภิปูชยามิ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามิ
สังฆังอภิปูชยามิ
ต่อไปคำบูชาพระรัตนตรัยนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธัง
พุทธังภควันตังอะภิวาเทมิ
กราบ
นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส
ขอน้อมถวายพระไตรปิฎก พระไตรปิฎก กับทั้งบริวาร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ จงรับ พระไตรปิฎก พระไตรปิฎก กับทั้งของบริวาร กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อประโยชน์ และความสุข และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ ตลอดกาลนานเทอญ
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวร
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโท ปนะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
โลหะเสสะโตวะชยเสติทนังลาภังโวเทจยสวาสตวาสาจอายุจเทวะ เทภวันตาโสเทภวันตุเต มังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโส ทีภาวันตุเต